สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับยาเส้นท่าศาลา ยาเส้นท่าศาลาหรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อยากลาย จริงๆแล้วกลายคือตำบลที่มีการปลูกยาเส้นเป็นจำนวนมาก
ชื่อเล่นชื่อแมวครับนี่ที่พี่ได้ทำเป็นกลุ่มยาเส้นขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อจะให้ได้รู้ที่มาที่ไปของยาเส้นตาซาลาเนี่ยว่ามัน มันมาเป็นปรือแต่ก็เรียกยากลายแต่มันเป็นยาตาล่ายาตาซาลา
การที่จะทำให้ยาเส้นถูกกฎหมายเราจะต้องมีการขอใบอนุญาตทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปลูก การแปรรูป การสร้างโรงงาน ในส่วนของการขาย การขายจะต้องแบ่งตามขนาด แล้วก็ไปซื้อสแตมป์ที่สรรพสามิต มีตราแบรนด์และยี่ห้อเป็นของตนเอง
ทีนี้ก็ต้องมาทำบัญชีคุมทุกเดือน ต้องส่งบัญชีให้กับสรรพสามิตอำเภอนี่ทุกเดือนให้ตรงให้สต็อกตรง
การปลูกจะใช้การไถหน้าดินและปรับหน้าดินด้วยปุ๋ยชีวภาพ มูลสัตว์ ส่วนที่ดีที่สุดของใบยาเส้นเป็นส่วนยอดอายุ สอง เดือนครึ่ง มีลักษณะใบเขียวเหลือง หนา และหยาบ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสมากว่าวิกฤต ยอดจำหน่ายดีว่าดีกว่านะครับไม่มีผลไม่มีผลกระทบอะไรครับ
ช่องทางการขายปัจจุบันของพี่แมวจะเน้นการสร้างคอนเทนต์ลง ติ๊กต็อก แสดงวิธีการปลูก การดูแล การผลิต และก็การขวานยาเส้น ความเมาของใบยาเส้นจะมีปัจจัยอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง สายพันธุ์ สอง การเก็บเกี่ยว สาม การบ่ม เดี๋ยวเราจะให้พี่แมวช่วยอธิบายลักษณะของยาเส้นที่ทำสำเร็จรูปแล้ว ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
ยาเส้นที่มัน เมาเมาน้อยเมาไม่มากก็ เขาเรียกว่าเป็นเป็นยากล้างนะครับนี่บ่มประมาณสองคืนสามคืนยาที่เราใช้ทำก็เป็นสายพันธุ์เกษตรสิบแปดครับเมาไม่มากอีกตัวหนึ่งเมาไม่มากเหมือนกันเมากลางกลางก็เป็นยาเคี้ยวอันนี้ อ่าตอนนี้เป็นกระแสครับแรงมากยาเคี้ยวครับยาเคี้ยวก็มีเกษตรสิบแปดกับยาเคี้ยวสายพันธุ์โคกเมา อันนี้เมาไม่มากเหมือนกันทีนี้ก็ เมากลางกลางซี่จะสวยเป็นซี่ทองหรือว่าซี่ออกน้ำตาลนิดๆที่ว่ารสชาติดีก็เป็นสายพันธุ์โคกเมากับยาไล่บ้านเราแต่ว่ายาโคกเมาจะรสชาติดีว่าอันนี้เมากลางกลางถึงกลางบวกใช้เวลาบ่มประมาณสามถึงสี่คืนครับเก็บเกี่ยวให้มันมันมันแก่มันละเอียดทีนี้อันที่เมามากก็ซี่จะจะกล้ำค่อนข้างจะดำเลยตัวนี้บ่มประมาณห้าถึงหกคืนตัวนี้ถ้า ดีจริงๆก็คือเป็นยาพื้นเมืองยาใกล้บ้านเรายาทาร่านะครับตัวนี้บ่มประมาณห้าหกคืนแต่ว่าคนตาคนผลิตไม่ค่อยชอบมันทำยากนะครับตัวนี้เมามากเมาธรรมชาตินี่คือเมาธรรมชาตินะครับเมาไม่ผสมสารเคมีเมาโดยสายพันธุ์เมาโดยระยะเวลาในการบ่มเมาโดยวิธีการเก็บเกี่ยวนี่คือธรรมชาติครับ
ดีนะวันนี้พวกเราอารมณ์ดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย